สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของสระไอไม้ม้วน ชั่วโมงที่2นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนอ่านออกเสียงคำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วนได้
เรามาทวนการอ่านสระไอไม้ม้วนจากคลิปที่แล้วนะคะ เราจะอ่านเป็นคำกันนะคะ กาย ใจ ไข่ ชัย ใด ไต ไข ใบ ไฝ ใส ใน ไพ ยาย ไร อ่านเป็นคำกันนะคะ หัวใจ ใบบัว ในนา ดีใจ เรือใบ ใสดี สำหรับคำที่อ่านวันนี้เป็นคำที่อยู่ในคลิปที่แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูนี่จะสอนเกี่ยวกับคำ 20 คำที่ใช้ไม้ม้วนนะคะ ไปต่อกันได้เลยค่ะ วันนี้เราจะฝึก 20 คำที่ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ไปเลยค่ะ ให้ อ่านว่า หอไอไห ไม้โท ให้ ใส่ อ่านว่า สอไอใส ไม้เอก ใส่ ใช้ อ่านว่า ชอไอชัย ไม้โท ใช้ ใจ อ่านว่า จอไอใจ ใบ อ่านว่า บอไอใบ ใด อ่านว่า ดอไอได ใย อ่านว่า ยอไอใย ใน อ่านว่า นอไอใน ใบ อ่านว่า บอไอใบ ใช่ อ่านว่า ชอไอใช่ ไม้เอก ใช่ ได้ อ่านว่า ดอไอได ไม้โท ได้ บ้าย อ่านว่า บอไอใบ ไม้โท บ้าย ใคร อ่านว่า คอรอไอ ใคร ได้ อ่านว่า ดอไอได ไม้โท ได้ สลับกันนิดหน่อยนะคะเด็กๆ ใคร อ่านว่า คลอรอไอใคร ไม้เอก ใคร่ ใหญ่ อ่านว่า หอยอไอใหญ่ ไม้เอก ใหญ่ ใหม่ อ่านว่า หอมอไอไหม ไม้เอก ใหม่ ใกล้ อ่านว่า กอรอไอไกล ไม้โท ใกล้ สะใภ้ อ่านว่า สออะสะ พอไอไพ ไม้โท ไพ้ สะใภ้ หลงไหล อ่านว่า หอ ลออกงอหลง หอ ลอไอไหล หลงไหล เด็กๆรู้จัก 20 คำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรสนุกๆ เด็กๆคอยดูนะคะ
ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะพ้ยใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหล ใครขอดู จะใครลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาบู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตังเตียง ป้าใบถือใยบัว หูตามัว มาใกล้เคียง แล้วทงอย่าละเลียง
ฟังคลิปเพลงไปแล้ว เรามาฝึกอ่านกันนะคะ 20 ม้วนจำจงดี ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาทู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี เด็กๆสังเกตไหมคะว่าที่คุณครูเอาสีเป็นสีเป็นสีใส่ในตัวหนังสือ ก็คือตัวหนังสือที่คุณครูใส่พยัญชนะกับสระไอไม้ม้วนรวมกัน 20 ม้วนที่เราจะใช้ในการอ่านภาษาไทยนะคะ มีแค่ 20 คำแค่นี้นะคะ เด็กๆจำให้ดีนะคะจบการเรียนการสอนสระไอไม้ม้วนแล้วนะคะ เด็กๆนำหนังสือแบบฝึกหัดทักษะภาษาขึ้นมาค่ะ เปิดหน้า 64 นะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆดูคำสั่งนะคะ คำสั่งบอกว่า เลือกคำเติมในช่องว่างและฝึกอ่าน คำที่อยู่ในแถบสีน้ำเงินหรือสีฟ้านี้นะคะ คำแรกอ่านว่าให้ คำที่สองอ่านว่าไป สระไอไม้มาลาย เรียนมาแล้วนะคะ คำที่สามอ่านว่าใส คำที่สี่อ่านว่า แม่ไก่ คำที่ห้าสระอะไรนะคะ อันนี้สระนี้ครูนิดเป็นคนสอนในคลิป ก่อนหน้านี้สระนะคะ สระโอ อ่านว่า โมโห คำสุดท้าย อ่านว่า แตงโม แตงโมคือผลไม้ ข้างนอกสีเขียวข้างในสีแดงนะคะ อร่อย ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัด เริ่มจากข้อ 1 เลยนะคะ ข้อ 1 อ่านว่า ลำธารมีน้ำ มีน้ำอะไรดีคะ มีน้ำใส ถูกต้องค่ะ เอาสอไอใส มาเติม เราก็จะได้ประโยคที่อ่านว่า ลำธารมีน้ำ ใส ไปต่อข้อ 2 เลยนะคะ ข้อ 2 ภูผา อ้อย ใบบัว ใบบก ภูผาอะไรคะ ภูผา ให้ เอาคำว่าให้มาเติม เราก็จะได้ประโยคที่อ่านว่า ภูผา ให้อ้อย ใบบัว ใบบก เด็กๆเคยรับประทานอ้อยไหมคะ ต้นอ้อยนะคะ บอก ทานข้างในมีรสหวานอร่อยนะคะ ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 นะคะ ช้างกิน กล้วย อ้อย และ อะไรเอ่ย และ แตงโม แตงโมนะคะ แตงโมเป็นผลไม้เช่นเดียวกับกล้วยนะคะ เอาคำว่าแตงโมมาเติม เราก็จะได้ประโยคที่สมบูรณ์ อ่านว่า ช้างกินกล้วย อ้อย และแตงโมค่ะ ไปต่อข้อ 4 เลยนะ แม่ ที่ลำธาร แม่อะไรคะ มีคำว่าเหลือคำว่าไป เหลือคำว่าแม่ไก่ เหลือคำว่าโมโห เอาคำว่าไป มาเติม เราก็จะได้ประโยคอ่านว่า แม่ไปที่ลำธารค่ะ นะคะ ต่อไป ข้อ 5 ข้อ 5 นะคะ อย่าทำให้ช้าง ช้างอะไรดีคะ มีคำว่า เหลือคำว่าแม่ไก่กับโมโห เอาคำว่าโมโห โมโหเป็นอาการของการโกรธนะคะ เด็กๆอย่าเป็นเด็กที่ขี้โมโหนะคะ ผู้ใหญ่ด้วยค่ะ เมื่อเอามาเติมตรงนี้ เราก็จะได้ประโยคที่อ่านว่า อย่าทำให้ช้างโมโห ไปต่อข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 ง่ายมากเลย ง่ายตรงไหนคะ เพราะมันเหลือคำเดียวใช่ไหมคะเด็กๆ เหลือคำว่า แม่ไก่ แม่ไก่นะคะ เอาคำว่าแม่ไก่มาเติมตรงนี้นะคะ ที่ข้อ 6 เราก็จะได้ประโยคที่อ่านว่า แม่ไก่จ้องเพื่อนช้าง เด็กๆทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะ ตอนนี้เราเรียนสระโอไปแล้ว สระไอไม้มลายไปแล้ว สระไอไม้ม้วนไปแล้ว เด็กๆทำการบ้านทำงานให้เสร็จตามเวลานะคะ เสร็จแล้วครูนิดจะให้เด็กๆนำมาส่งในวันสิ้นเดือนนะคะ เด็กๆอย่าสะสมงานนะคะ ถ้ายิ่งสะสมงานเท่าไหร่ งานของเด็กๆก็จะยิ่งเป็นดินพอกหางหมูมากเท่านั้นนะคะสำหรับสระไอไม้ม้วน ในวันนี้คลิป 2 นะคะ เพราะว่าคลิปแรกเราเรียนไปแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะคะ เราเรียนจบคลิปนี้แล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย